มาพูดถึงกฎ 5 ข้อ ที่ทำร้ายชีวิตครอบครัวของคุณ หรือคนเรา ชีวิตครอบครัวทำไมครอบครัวนี้มีความสุขนะทำไมครอบครัวเรามีแต่ความทุกข์ บางคนเห็นไหมถึงก็ต้องออกข่าวฆ่ากัน มากมายวุ่นวายไปหมด มันเป็นเพราะอะไร ในโลกปัจจุบันก็ว่าต้นเหตุของปัญหาจริงๆมันเกิดจากอะไรทุกคนจะมองข้าม เราจะบอกว่า 5 สาเหตุที่ทำให้ชีวิตครอบครัวคุณหรือครอบครัวนู้นครอบครัวนี้ มีเห็นไหม มีทะเลาะกันบ่อยๆ หรือนั้นถึงกับต้องแบบทำร้ายด้วยสภาพทั้งกายและใจเห็นไหม หรือฆ่ากัน 2ก็คือนอกใจนำไปสู่มีกิ๊กมีชู้เป็นเพราะอะไร 3ก็เป็นเพราะเห็นไหมไม่รับผิดชอบ ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลี้ยงดูหรือรับภาระ ที่4ที่สำคัญในปัจจุบันเห็นไหมมันเต็มไปด้วย ยาเสพติด มีปัญหามากมายดราม่าของสังคมเห็นไหม ลูกเต้าติดยาไม่รู้จะทำยังไงเต็มไปด้วยยาเสพติด เหล่านี้ นี่คือสาเหตุของการหย่าร้างจริงๆซึ่งนำไปสู่นี่เป็นปลายเหตุ วันนี้เราจะพูดถึงต้นเหตุจริงๆเขาเรียกว่าต้นเหตุอยู่ประมาณ5ข้อด้วยกัน ซึ่งทำให้ชีวิตคุณ เปลี่ยนไป ทำไมจึงคุยกับแฟนว่าเรื่องทำไมต้องนอกใจทำไมต้องไม่รับผิดชอบทำไมจึงติดยาเสพติด จากงานวิจัยเราทำเคสมาเป็นหมื่นๆเคสในช่วง50ในช่วง20กว่าปีนะฮะ20 ปีเราทำมา เคสแต่ละเคสเริ่มตั้งแต่ รักแรกพบนำไปสู่แต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวแตกแยกปัญหาเหล่านี้ ซึ่งวันนี้เราขมวดออกมามีอยู่5ข้อที่ทำลายชีวิตคุณเลยนะ อันดับหนึ่งเขาเรียกว่าการเลือกคู่เห็นไหม การเลือกคู่มีแฟนนี่สำคัญบางคนบอกว่า ด้วยความบังเอิญไม่ใช่มีว่าบังเอิญ เราจะเลือกคู่มิติไหนซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงว่าเลือกคู่ ให้ตรงกับตรงกับโมเดลอันดับหนึ่งนะต้องเลือกให้ตรงกับโมเดลอันดับที่2อาชีพการงานต้องสัมพันธ์อันที่3ก็คือต้อง พูดถึงมิติเวลาต้องสัมพันธ์นี้คือหลักของการ เลือกคู่ กฎข้อที่2ก็คือการเลือกมีลูก บางคนมีลูกว่ารวยป่ะบางคนมีลูก เลิกเลยบางคนมีลูกแบบทะเลาะกันปัญหาเหล่านี้ตามมามากมาย อันดับที่3เกิดจากการเรียนเห็นไหม การแค่เอาลูกเข้าโรงเรียนผิดทำให้แม่เลิกกันมันมีต้นเหตุสาเหตุ แล้วก็นำไปสู่เรียนผิดนำไปสู่การทำงานอาชีพผิดทำอาชีพผิดนำไปสู่สังคม ผิดหรือเลือกบ้านที่อยู่สังคมเห็นไหมเกิดการ วุ่นวายกับสังคมนำไปสู่การเมืองเห็นไหมทะลุเกิดแบบกลุ่มสามกีบทะลุแก๊สทะลุวังทะลุต่างๆเหล่านี้ นี่คือสังคมเกิดจากคนเราทำผิดกฎ5ข้อ วันนี้เราจะนำเสนอ ว่า เราเนี่ยจะเลือกคู่แบบไหน โดยเรามีเครื่องมือหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องมือเว็บไซต์ YouLove 108เป็นเว็บไซต์ปลดล็อกปัญหาชีวิตความรักของคุณได้ แก้ ด้วยกฎ5ข้อเปลี่ยนชีวิตคุณได้
ชีวิตมันยากลำบาก จากปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไปได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร